เฮ้ย
หมดแล้วอ่ะที่ขายของไปทั้งหมดเกลี้ยงดาก เกลี้ยงดาก
ลืมสายชื่อมันซ้ำกันลืมสคริปต์มันเลยขึ้นมั่ว จริงๆชื่อมันซ้ำกัน
<laughs> ยังชอบ มัน
มันมีบาเคอรี่ไงมันก็เลยซ้ำมันก็แบบตัวจริงๆมันออกเป็นปีกอะมันออกมาเป็นบาเคอรี่แคปแทน
เออ <chuckles> มันไม่แปลกหรอกเพราะว่ายังไม่ได้ไอ้นั่นเลย อะไรนะไอ้หมวกที่มีนั่นน่ะ ไอ้หัวเหยี่ยวเกิงเดิงนั่นน่ะ
นี่ยังไม่ได้ฟาร์มเนียน
อะไรนะ
ยังไม่ได้ฟาร์มเนียนเลย
อ๋อเออนั่นแหละก็ถึงว่านั่นแหละแบบมันไม่ ต่างกันเลยอะ
ไม่หรอกเขาบอกว่าเขาไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้มันเยอะขึ้นทีเนี้ยไอ้ของงูออกเยอะขึ้น เก็ตไหม
อ่า
เออนั่นแหละ ไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์ปีกให้มัน drop ง่ายขึ้นไข่ทุกอย่างมันก็เลยเปอร์เซ็นต์มันเลยมั่ว
อ๋อถ้างั้นต้องบอกเขาว่าเอาไปกลับไปเหมือนเดิมใช่ไหม
จริงๆเออ
<chuckles> ใช่เหรอวะ
ใช่เอ้าไม่รู้จักการ random เหรอวะ
การ random รู้ รู้ไอ้ค่า random อะแต่ว่าไอ้ค่าตั้งต้นเขาอะมันเท่าไหร่ไอ้ค่าสูงสุดอะ
เออ
จากปกติหนึ่งร้อยเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ก่อนต้องถามเขาว่า เทียบสูงสุดมันอยู่หลักเออเลขเท่าไหร่
หนึ่งล้าน
นี่แหละ โอ้โหหนึ่งล้านไม่ต้องเปิดหรอกใครอะทั้งนั้นอะ
เปิดเอาหีดีกว่า
เล่นเกม เออ ซื้อเลยเอาสามหมื่นจีเอา <chuckles> สามหมื่นขายไม่ปีกอะ <chuckles> ไอ้เหี้ย
มีถ่ายอยู่อันเดียวจริงๆอันเดียวเซิร์ฟอะ วิจีน่านะ
อืม อืม <chuckles> ต้องใส่ละปีกตีใกล้น่าจะอยู่ยันไข่หน้า <chuckles> คนไม่ออก
ถ้าเขาปรับปีกตีไก่อย่างนี้เขาต้องปรับทุกปีกดิ เพราะไอ้ปีกปีกแรกมันก็ปีก
ปีกตีใกล้
เอ ที เค เนี่ย
เออ
ยังไงวะจีน่า เนี่ยต้องปรับงั้นต้องปรับให้ปีกแรกเป็นปีกเวทแล้วเวทต้องแรงขึ้น
<chuckles> ใช่เหรอวะ
เอ้าจริงป่ะน่ะ
จะต้องแรงขึ้นยังไงวะ
โอ้ย
อ๋อแต่ละปีกมันโดดเด่นของมันอยู่แล้วอันนั้นน่ะ ก็ปีกเวทก็เวทแรงขึ้นแต่แค่มีค่า Attack และไอโจไอตีไกลด้วยไง ปีกตีธรรมดาก็มีตีเวทเหมือนกัน แต่ตีเวทมันน้อยไง แต่ว่าจะได้ Attack เยอะขึ้น
มาพร้อม
ผมด้วยนะ What the fuck กี่ใบนะ
พันใบเนี่ยรอบเนี้ย
Oh my god fuck
เราจะหมดแล้วจ้ะพันใบเหลือห้าร้อยใบแล้วเนี่ย
อมอ๋อ
ใครมา
ไหนวะ เจล่าฮาเมนอีกแล้ว
เทลล่า
แอนนิเลีย
อะไร
เอาเจล่ามามา
เออ
มาอะไรอีกล่ะ
ผมหมดไป ผมหมดไปกี่ใบไม่รู้
หมดไปหมื่นห้า
มันมาเรื่อยๆไม่ได้นับ
หมดไปสองหมื่นเตล่ายังไม่ได้ไปอีกเลย
หึ
ลืมใส่มา
ไปช่องแค่ปีกนะไอหมวกไอ้นั่นยังไม่ได้เลยเนี่ย
หมวกอะไร
แต่ว่าผมยูโนะก็ไม่ได้ฟาฟเนียเหมือนกันผมได้ฟาฟเนียมาสองตัวละ
อะไรคือฟาฟเนียวะ
รุน เสื้อรุนพ่น
เสื้อ
อ๋อ
<coughs> ปีกนี้เลทมันแปลกๆผมว่าแปลก
แปลกเปล่า
ใช่
แต่ว่าไหนว่า
ๆมันแปลกเพราะเขาเปิดปรับเรทให้มันได้ง่ายขึ้นเนี่ยเลย
มันไปเบียดกัน
เออของอื่นมันก็เลยได้ง่ายขึ้น
ดึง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  ดึง ใส่ว่าใส่ว่าอยู่ใส่ว่ายูโนะ ไป
ชิปมาอีกแล้ว ชิปหายจริง
อะไรอะไรมา
ชีพดำ
อ๋อ ได้ชิปดำมาแล้วเหรอ
นะสองอันแล้วมั้ง
เมื่อวานกดไม่เห็นจะได้เลย
สองสามอันแล้ว
ตอนนี้นี่ซูมจอดูแล้วอะแบบดูไม่ไหวแล้ว แบบตา มันไอเนี่ยตามัว ต้องใช้ปุ่ม Windows แล้วก็บวก
งานมัวของมันเยอะ ใช่ไหม
หึ
ของมันเยอะจนมันมัวนะ
เปล่าตามัวแล้ว
เสื้อนี่มันไม่แลแล้วเปิดจนมันไม่แลแล้วอะ
ตามมัว
ไม่รู้อะไรมาแลเสื้อ
เสื้ออะไรวะ อ๋อเสื้อไอไอเจาะเกาะอะนะ
อืม เออจนมันไม่มีความแลแล้วอะ ก็ดูพิวกับบิ๊
<laughs>
เปิดเยอะ
ไม่
กวัน
ขนาดนั้น
แลเลย
ดูพิวกับบิ๊กวันดิ
โอ้ยพิวมีพิวเป็นพันเลยโหปั๊มแบบอือหือเลยอ่ะ
มาตะ
สองหมื่นนะเตล่าคิดได้บ้างสี่พันใบอ่ะ
ไข่สี่พันใบ มันเปิดเอามันแท้ๆเลยแต่มันไม่ได้เปิดเอาหาอะไรแล้วล่ะ
การันตีแล้วฟองเนี้ยสี่พันใบ น่าจะไม่ได้
ต้องได้แล้วอะ
น่าจะไม่ได้ด้วย
ถ้าไม่ได้นี่ ก็คือไม่ได้
แจ้งอะไรแจ้งอะไร กรมคุ้มครองผู้บริโภค
คบ <chuckles>
เนี่ยมันหลอกผมเปิดกาชาเนี่ยผมเปิดไปสี่พันใบได้ไหมไม่ได้
นั่นมันแค่ไข่ต้ม มันเป็นแป้ง ไข่ต้มมันเป็นแป้งจีน่าบอก
ไข่มันยังไข่มันยังไม่อ่อนยูโนะไข่มันยังไม่อ่อน
เออ คืออย่างนี้เดี๋ยวจีน่าบอกชี้เป็นกราฟเลยแบบ หลักสูตรวิทยาศาสตร์เลยยกกำลังให้ดู แบบแคลคูลัสอะ คบงงทีเนี้ยเพราะมีแต่คนแก่ๆโง่ๆ
เอ้ย
อ่ะโอเคเข้าใจแล้ว <chuckles> เรียบร้อยเข้าทางจีน่า <chuckles>
งงอยู่
โอ้
อะไรวะ
วิงวิงวิง วิง
หาคำว่าวิงยังไม่เจอเล
วิง วิงอ่ะวิงอ่ะ
ยบักคำเว้ย
แต่ว่าวิงอยู่ไหนวะเฮ้ย
เปิดให้ดูไหนเอาวิงเอาเฮ้ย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 
มันต้องมาแล้ววิงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยนั่นน่ะนั่นไง
ไหนวะ
นั่นไงไอ้เหี้ย
เนี่ยนะใช่เหรอ
โอ้ โห
เปิดเปิดเปิด
ก็บอกว่านี่ซูมจออยู่ซูมสองร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ เลยแม่นมันก็เลยนี่
ใช่เหรอวะ
ใช่แม่น
เย็ดเย
มันก็เลยเห็นชัด
้
<laughs> อยู่นะ
สี่พันไม่
ฟังเสียงรถ คือรอบนี้กู กูเอา <laughs> ฟังเสียงมันรวดรอบนี้ ไอ้เหี้ย
โดดโดด
อ้าว กูแปลงร่าง
<laughs>
เฮ้ยแปลงร่างแล้วเฮีย
รอบก่อนกูไม่ได้ดีใจเหี้ยอะไรเลยใช่ไหม
เปิดได้สองอันด้วยแล้วก็
เหี้ย รอบนี้นี่แม่งคือกาชาของจริงเลย <laughs> โอ้ย
ยึดแมม
หนูเอาไอ้ร้อยไข่มานี่ เปิดเอง ไม่ต้องใช้แล้วร้อยไข่ไร้สาระเอาทิ้งไป